วิทยาลัยเทคโนโลยีละโว สถานศึกษารางวัลพระราชทานโล่ทองคำ รองแม่ทัพภาคที่ 1 เป็นประธานในการประกอบพิธีเนื่องในวันคล้ายวันสถาปนามณฑลทหารบกที่ 13 โดยมีอดีตผู้บังคับบัญชา อดีตข้าราชการ หน่วยทหาร ส่วนราชการในพื้นที่ร่วมงาน ช่วงเช้าวันที่ 24 มีนาคม 2566 พลตรีไกรภพชัยพันธ์ รองแม่ทัพภาคที่ 1 ได้เดินทางโดยเฮลิคอปเตอร์ของกองทัพบกมายังสนามฮอภายในมณฑลทหารบกที่ 13 อำเภอเมืองจังหวัดลพบุรี เพื่อเป็นประธานในวันสถาปนามณฑลทหารบกที่ 13 ครบรอบปีที่ 97 ซึ่งมีพลตรีสิทธิชัย คัตตพันธ์ ผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ 13 ได้นำคณะนายทหารชั้นผู้ใหญ่ให้การต้อนรับ จากนั้นได้เดินทางต่อไปยังลานอเนกประสงค์ หลังตึกกองบัญชาการมณฑลทหารบกที่ 13 เพื่อประกอบพิธีทางศาสนา ซึ่งในการประกอบพิธีได้มีอดีตผู้บังคับบัญชา อดีตข้าราชการ ข้าราชการมณฑลทหารบกที่ 13 หน่วยทหาร ส่วนราชการในพื้นที่รับผิดชอบมาร่วมงานเป็นจำนวนมาก สำหรับการประกอบพิธีทางศาสนา เป็นการอุทิศส่วนกุศลให้กับอดีตข้าราชการของหน่วยที่เสียสละเลือด เนื้อ และชีวิตในการปฏิบัติหน้าที่ รวมทั้งเพื่อเป็นสิริมงคลให้กับหน่วย และผู้ปฏิบัติหน้าที่ทุกคน จากนั้นรองแม่ทัพภาคที่ 1 และอดีตผู้บังคับบัญชา ร่วมกันปลูกต้นไม้ ณ ลานธรรมชัย หน้าตึกกองบัญชาการมณฑลทหารบกที่ 13 ไว้เป็นที่ระลึก สำหรับมณฑลทหารบกที่ 13 ในอดีตนั้น ได้มีการจัดกองบังคับการจังหวัดทหารบกลพบุรีขึ้น วันที่ 25 มีนาคม 2468 ณ โรงเรียนพิบูลวิทยาลัย ต่อมาได้มีการย้ายที่ตั้งหลายครั้ง จนในปีพุทธศักราช 2491 กองทัพบกได้มีคำสั่งให้จังหวัดทหารบกลพบุรี ขึ้นตรงต่อภาคทหารบกที่ 1 และได้ย้ายเข้าที่ตั้งในปัจจุบัน เมื่อวันที่ 5 ธันวาคม 2499 และในวันที่ 2 กันยายน 2533 ได้แปรสภาพการจัดหน่วยเป็นมณฑลทหารบกที่ 13 ซึ่งรับผิดชอบพื้นที่รวม 4 จังหวัด ได้แก่จังหวัดลพบุรี จังหวัดสิงห์บุรี จังหวัดอ่างทอง และจังหวัดชัยนาท โดยมีภารกิจตามที่กระทรวงกลาโหมกำหนดรักษาความสงบเรียบร้อยในเขตพื้นที่ รวมทั้งการศาลทหาร การคดี การช่วยเหลือดำเนินการ คุ้มพยานในคดีอาญา และการเรือนจำ ดำเนินการสัสดี การเกณฑ์ช่วยราชการทหาร และการระดมสรรพกำลังในเขตพื้นที่ นอกจากนี้สนับสนุนหน่วยทหารที่อยู่ในเขตพื้นที่ การดำเนินการตามแผนยุทธศาสตร์ การต่อสู้เบ็ดเสร็จ เพื่อรักษาความสงบภายใน และการป้องกันประเทศ ขณะเดียวกันยังสนับสนุนภารกิจของรัฐในการช่วยเหลือประชาชน และสนับสนุนการปฏิบัติหน้าที่การรักษามั่นคงภายใน ของกองอำนวยการรักษาความมั่นคงจังหวัดที่อยู่ในเขตพื้นที่ด้วย
เรียนทางนี้นะครับ